เดี๋ยวเราจะมาเล่าปัญหาให้ฟังค่ะ ตอนที่เราเข้าไปถึงเราก็ไปทำรายการชาร์จไฟ หัวชาร์จทั้งสองหัวของตู้ชาร์จเออร์เลอร์เราก็แบบ เออเนี่ยใดดีวะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TanadTiew Channel นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้ขับรถยนต์ไฟฟ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric คันนี้ จากกรุงเทพไปเบตง ใต้สุดแดนสยามกันมาแล้ว แต่สำหรับทริปนี้เราจะขึ้นเหนือสุดแดนสยามกันไปเลยค่ะ กรุงเทพอำเภอแม่สายระยะทางรวมเกือบ เก้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งทริปนี้เราจะให้ทุกคนเห็นค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟจริงนะคะว่าตลอดทริปรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่นาที เรามีปริมาณไฟอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทริปกรุงเทพแม่สาย ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric กำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ เวลา แปดโมงสิบสี่ นาทีค่ะ เราขับออกจากบ้านที่กรุงเทพนะคะ มาได้ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราได้ทำการจองชาร์จไว้กับ PTTEV ไว้ตอน เก้าโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้า ไปที่จุดชาร์จค่ะ ถึงแล้วค่ะ PTTEVStation จังหวัดนครสวรรค์ขาออกนะคะ ที่เราได้ทำการจองชาร์จไฟไว้ค่ะ
ไม่มีคิว
โอเค ไม่มีคนชาร์จอยู่แสดงว่าคนที่จองไว้ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มาชาร์จหรือว่าชาร์จเสร็จไปละ หลักการจองชาร์จของเรา เราวางแผนที่จะเดินทางออกจากบ้านนะคะ ในเวลา หกโมงตรง ระยะทางจากที่บ้านกรุงเทพมาจนถึงจุดชาร์จประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เราก็เลยประมาณการว่าเราจะใช้เวลาขับรถจากที่บ้านมาถึงจุดนี้ไม่เกิน สาม ชั่วโมง เราก็เลยทำการจองชาร์จไว้ที่ เก้าโมงตรง แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะ พอเรามาถึงนะคะ ตอน แปดโมงยี่สิบ นาที ตู้ชาร์จก็ว่างอยู่ในขณะที่ในแอปพลิเคชันโชว์ขึ้นว่าตู้มีการจองชาร์จ พอเรามาถึงถ้าหน้างานว่างอยู่เราก็สามารถชาร์จได้เลยค่ะ ในระหว่างชาร์จไฟอยู่นะคะ เราก็จะไปหาข้าวเช้าทาน แล้วก็ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยค่ะ ในระหว่างชาร์จไฟอยู่นะคะ เราก็จัด breakfast กันค่ะ เติมโปรตีนและคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายกันค่ะ <laughs> อ้าว และเนื่องจากว่าตู้ชาร์จของ พี ที ที เขาจะตัดทุกนาทีที่ ห้าสิบ เราอะมาเริ่มชาร์จตอน แปดโมงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ แปดโมงห้าสิบ นาทีละ เราก็เลยต้องมาเอาสายออก แล้วก็เริ่มทำรายการชาร์จไฟใหม่ค่ะ รับโปรตีนและคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นคาเฟอีนค่ะ และตอนนี้เราชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกัน เรามาถึงที่นี่แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราชาร์จไฟได้จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมปริมาณไฟทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ค่ะ ทางปตท.คิดราคา เจ็ดจุดห้า บาทต่อกิโลวัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นการชาร์จไฟของเราครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ แล้วก็แจ้งข่าวกันนิดนึงนะคะ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ทางปตท.เขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายชาร์จไฟแล้วนะคะ ไปค่ะเดินทางกันต่อ ตอนนี้เที่ยง ยี่สิบ นาทีนะคะ เราเพิ่งจะผ่านอำเภอเมืองจังหวัดตากมาค่ะ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเราคงต้องมองหาสถานีชาร์จแล้วล่ะค่ะ สำหรับสถานีต่อไปเนี่ย เรายังไม่ได้ทำการจองใดๆมานะคะ แล้วก็เราดูดูจากแมปแล้วค่ะ ก็คือข้างหน้าเรานะคะ อีกประมาณ สี่สิบ กิโลเนี่ย จะเป็นเขตอำเภอเถินจังหวัดลำปาง จะมีจุดชาร์จอยู่ สอง จุด จุดแรกเป็น PTTEVStation นะคะ ส่วนอีกจุดจะเป็นของ ElexbyEGAT ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเข้าไปดูในแอปของ PTTEV สรุปแล้วก็คือตอนบ่ายโมงที่ PTTEV ยังว่างอยู่เราก็เลยกดจองไปนะคะ เพราะว่าดูจากระยะทางแล้วเหลืออีก สี่สิบ กิโลเนี่ย เราไปทันบ่ายโมงแน่นอนค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ ท้องฟ้ามันสดใส ได้อยู่ ใช่เป็นไรแล้วเดี๋ยวมันเยอะจะงงอะไรเป็นไร เรากำลังจะถึง PTTEVStation แล้วนะคะ ในปั๊มปตท.ค่ะ ส่วน ElexbyEGAT ก็จะอยู่ในปั๊ม พี ที อยู่ข้างๆกันเลยค่ะโอเคเรามาถึงที่ PTTEVStation อำเภอเถินจังหวัดลำปาง แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ทำการชาร์จนะคะ แต่พอชาร์จไปได้ สิบสาม นาที เครื่องก็โชว์ว่า Error ค่ะ เราก็เลยต้องทำรายการชาร์จใหม่ค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถชาร์จได้เป็นปกติเต็มเวลาค่ะ จากแบตเตอรี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณไฟที่ได้ทั้งหมด หกสิบจุดเก้า กิโลวัตต์ค่ะ คิดเป็นเงินนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหกบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มีไฟอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะเดินทางกันต่อค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะคะ มาทางภาคเหนือเราก็จะได้วิวสวยๆ ประมาณนี้ค่ะ มุ่งหน้าเข้าสู่ลำปางนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดแรกที่เรามาถึงก็ตรงมาที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย อยู่ตรงเชิงดอยสุเทพมาเชียงใหม่ทุกครั้งเราก็จะมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ด้านหน้านะคะของอนุสาวรีย์นะคะ ก็จะมีร้านขายดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยค่ะเขาจะมีความน่ารักค่ะ ก็คือมีเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกร้านขายราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ถ้าใครมากันเป็นกลุ่มนะคะ สามารถกระจายกันซื้อได้นะคะ จะได้เป็นการกระจายรายได้ให้กับทางแม่ค้าของที่นี่ค่ะ ชุดละ ยี่สิบ บาทนะคะ จุดมุ่งหมายต่อไปนะคะ เราจะนำรถไปชาร์จไฟที่ตู้ EAAnywhere ของปั๊มคาวเทคกันค่ะ เรามาแวะชาร์จไฟก่อนนะคะ เป็นจุดที่สามของทริปนี้ค่ะ คืนนี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะค้างที่เชียงใหม่หนึ่งคืนนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะออกสตาร์ทจากเชียงใหม่ มุ่งหน้าแม่สาย พรุ่งนี้เช้าค่ะ เรากำลังชาร์จไฟอยู่ที่ตู้ EAAnywhere ในปั๊มคาวเทค เราออกจากบ้านตอน หกโมงเช้าแล้วก็มาถึงจุดนี้ตอน สี่โมงเย็นค่ะ รวมเป็นระยะเวลา สิบ ชั่วโมง รวมเป็นระยะทาง หกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วตอนนี้เราชาร์จไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเราชาร์จไฟเสร็จเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟกันอีกรอบค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราชาร์จไฟได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาสายชาร์จออกแล้วก็มาสรุปค่าใช้จ่ายกันค่ะ เราเดินทางมาถึงจุดนี้นะคะ แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ชาร์จไฟให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตอนที่เราออกบ้าน รวมเป็นปริมาณไฟ สามสิบห้า กิโลวัตต์ ทาง EAAnywhere เขาคิดราคาอยู่ที่ หกจุดห้า บาทต่อกิโลวัตต์ รวมเป็นเงินทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็เรามาสรุปค่าชาร์จไฟนะคะ จากบ้านที่กรุงเทพจนมาถึงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับระยะทางรวมของวันนี้หกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง บาทต่อกิโลเมตรค่ะ เป็นยังไงคะ ทราบค่าใช้จ่ายกันคร่าวๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเข้าที่พักก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางกันต่อค่ะ เช้านี้ที่เชียงใหม่ค่ะ กับอากาศดีๆนะคะ ในยามเช้า ตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปเหนือสุดแดนสยาม อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขตจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเราเป็นอุทยานแห่งชาติขุนแจค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะขอแวะซื้อกาแฟก่อนนะคะ ชื่อร้านสายทานขุนแจค่ะ ดูวิวค่ะ วิวสวยแบบเกินต้าน หาที่ไหนไปได้แหมละ วิวอย่างอี้มีน้ำตกพองามปะล้ำปะเหลือ โอ้ย กาแฟสดของที่นี่เขาใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟจากบ้านขุนลาวนะคะ ไปไหนก็ไม่ได้ไม่ได้ไปนะ เข้ามาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เชียงใหม่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาจะมีสถานีชาร์จ หลายที่เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราเลือกที่จะมาชาร์จของ ElexbyEGAT ตู้ชาร์จที่จ่ายไฟได้แรงที่สุดค่ะ อยู่ในปั๊ม พี ที ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ PTTEVStation นะคะ แล้วเราก็กำลังชาร์จไฟอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าปัญหาให้ฟังค่ะ ตอนที่เราเข้าไป ElexbyEGAT ในปั๊ม พี ที ตอนที่เราเข้าไปถึงเราก็ไปทำรายการชาร์จไฟ หัวชาร์จทั้งสองหัวของตู้ชาร์จ ElexbyEGAT Error เราก็แบบ เออเนี่ยได้ดีว่า เราก็เลยเข้ามาเช็คในแอปพลิเคชันของ PTTEV ก็คือจุดนี้ค่ะ เจ้าของคิวณเวลานั้นก็คือเขาชาร์จไฟเสร็จแล้ว เราก็รีบขับรถตรงมาที่นี่แล้วก็มาชาร์จไฟ ตอนที่เรามาถึงจุดนี้แบตของเราเหลืออยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรามีเวลาชาร์จอยู่ สิบเก้า นาที เราก็ได้ไฟขึ้นมาที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าของคิวตอนบ่ายโมงก็มา เราก็เลยแบบ ขับรถออกไปหาข้าวทาน แล้วพอทานข้าวเสร็จเราก็ลองเสี่ยงกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นความโชคดีของเราที่เจ้าของคิวตอนบ่ายสองไม่มาค่ะ เราก็เลยได้ชาร์จไฟอย่างที่เห็นค่ะ พอเราชาร์จไฟเสร็จเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ทุกคน ฟังนะคะว่ารวมค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟเป็นเท่าไหร่ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่อำเภอแม่สายกันค่ะ ตอนนี้เราก็ชาร์จไฟตรงจุดที่สี่เรียบร้อยแล้วสำหรับจุดนี้เราตั้งใจที่จะให้ได้ปริมาณไฟให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เราจะวิ่งไปอีก หกสิบสี่ กิโลณจุดเหนือสุดแดนสยาม พอไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราคาดหวังให้ปริมาณไฟเราเหลือใกล้เคียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มากที่สุดนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นปริมาณไฟที่เราสตาร์ทออกจากบ้านที่กรุงเทพโอเค และมาสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับการชาร์จไฟจุดที่สี่จุดนี้นะคะ เราได้ปริมาณไฟทั้งหมด ห้าสิบสองจุดสาม กิโลวัตต์ค่ะ รวมเป็นเงินทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ โอเค และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะไปเหนือสุดแดนสยาม และตอนนี้ TanadTiew Channel เรามาอยู่ที่จุดเหนือสุดแดนสยามเรียบร้อยแล้วค่ะ ทริปขับรถยนต์ไฟฟ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric คันนี้ จากกรุงเทพมาแม่สายจังหวัดเชียงราย ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ด้านหลังของเรานี้ก็คือป้ายเหนือสุดแดนสยามค่ะ ถ้าทะลุป้ายนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นเขตแดนพม่าหรือเมียนมา เรามาถึงจุดนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ระยะทางรวมอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร และระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงจุดนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร รวมเป็นระยะทางตลอดทริปนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ทีนี้เรามาดูเรื่องค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟของทริปนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองของทริปนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลเมตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงเวลาในการชาร์จไฟก็จะแบ่งออกเป็นช่วง off peak และ on peak ใครที่สามารถเดินทางในช่วง off peak ได้ ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟก็จะประหยัดลงไปกว่านี้อีกค่ะ ครั้งนี้เราขับรถจากกรุงเทพขึ้นมาเหนือสุดแดนสยาม ก่อนหน้านี้เราเคยขับรถไฟฟ้าจากกรุงเทพลงใต้สุดแดนสยามมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูกรุงเทพเบตงกดเข้าไปดูในลิงก์ใน description ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ถ้าถูกใจก็กดแชร์ YouTube TanadTiew Channel Facebook Page ถนัดเที่ยว และ Instagram ถนัดเที่ยวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ